Engineer. Today I'll be Ugwe and we're at Yarek's farm.
ฟาร์ม
Yes, farm.
เราจะไปดูอะไรกันอีกครับ
Plant.
โอเคค่ะ
And what we might be allergic.
จ้ะ
Yes.
เดี๋ยว
These
คุณยายสิพาไปเบิ่งพูนบัดนี้ค่ะคุณ
my way.
บ่อที่เขาเซาอันนี้คือบ่อธรรมชาติ คุณยายว่าเขาเจ็บปลาอาทิตย์หนึ่งกับบ่เบิดมัน7 ไร่ <laughs> 7 ไร่ค่ะ ที่เขาสูบเขาวิดน้ำนี่ เนี่ยบ่อนี่ สิเจ็บจังใดยังสิเบิด7 ไร่ บาทนี่ ขึ้นไปทางเทิงพุ่นคือบ่อปลาที่เขาเจ้าเลี้ยงค่ะ บ่อที่เขาเจ้าอัน บ่อนี่คือบ่อธรรมชาตินี่นี่เขาวิดน้ำเมื่อวานนี่ นี่แหละคุณยายเพิ่นว่าออกมาเบิง อันนี้ ก็ออกมาเบิง ปลาเนี่ยยังเต็มอยู่ไผสิมาเจ็บบัดนี้ ไผสิมาเจ็บให้นี่ปลาก็ยังยุบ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 อยู่ วิดน้ำออกเบิดแล้วนี่ค่ะ นี่แหละ นี่3 มื้อ 4 มื้อมันก็เหม็นแล้วปลา นกมันกินถนัดกินค่ะนก นี่ค่ะนะมันคล้องไป โอ้ย สิเหลืออย่างละ เด้อคุณยายสิพาไปเบิ่งบ่อปลาเลี้ยงเด้อค่ะบัดนี้เด้อ อันนี้คือธรรมชาติจ้ะปลาหน้าธรรมชาตินี่นี่ที่ นี่คุณยายพาเดินอยู่นี่พาเบิ่งอยู่นี่นะคะ นี่ บ้านนี้มันสิเป็นบ่อเลี้ยงที่เขาเซาอันนี้เขาก็สิเซาคือกัน ก็สิขุดออกคือกันบ้านนี้โอ้ยปลาซิวปลาขาว เบิ่งค่ะ นี่ พระเจ้ายังเก็บบ่ทันได้หมดอยู่ โอ้ยอย่าว่าเถอะ คันบ่จ้างคนมาหลายๆมาเก็บปลา นะคะเนาะ จ้ะเดี๋ยวไปเบิ่งบ่อปลาเลี้ยงกันนะคะเนาะ เด้อค่ะนี่ ตรงนี้คือบ่อไอ้ <coughs> ปลาเลี้ยงบัดนี้จังเป็นบ่อปลาเลี้ยงค่ะนี่ เนี่ยคุณยายพาไปเบิ่ง นี่จ้ะ ไปกับจูเนียร์ พูดนะปลาที่เพิ่นเลี้ยงไว้เนาะค่ะ เนี่ย พูดนะ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
อยากทำอะไรเหมือนน้ำแต่ทำไมเนี่ยทำไม่ได้
นี่ค่ะ <coughs>
ต้องเอาหินอะไรเหมือนน้ำ
นี่ค่ะ
นี่แค่เหมือน
กว้างค่ะ
โอ๊ยไม่ได้
พูดนะปลามันสิมุบมับมุบมับอันนี้คือปลาเลี้ยงค่ะนี่ เนี่ยพูดนะอู้ย
มาตั้งเยอะ
<coughs> ขอโทษค่ะ คันคอ
Yes, and we're going through a grassy adventure.
พูดนะปลา นี่ จ้ะ คุณยายพาเดินริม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 ไป พาเบิ่ง คุณนะ <coughs> โอ้ย <coughs> มาลาจีนกกับมาหลายคักเสียบาน กว้าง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  <coughs> เอาเป็นคือไอบัด โทษเด้อค่ะเด้อ มาตากแดดซ้ำนี่ก็ไอ เบิ่งปลาบัดนี้พูดอะ <coughs> คุณยายพาเบิ่งปลา กินขนุนมังหันบ่เนาะละขั้นคอ วัด โทษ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  โอ้ยเบิ่งพี่น้อง <coughs> คุณยายสิพาเบิ่งมาละชีนก ก็มาหลายค่ะเถอะนะ เต็มอยู่บางคุณยายเจ็บเอาก่อน เดี๋ยวมาแล้วเนาะเนาะ มันงาม นี่ค่ะ นี่ นี่ โอ้ป่าว่ามันติดกินคน มาหลายค่ะแกพูดอะ เสียงดินพูดอะ โอ้ยเทสียางรอบค่ะพูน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  เทสียางไปรอบค่ะ เพื่อสิได้บังหอดนี้เนาะค่ะเนาะ ไปคุณยายพาไปเบิ่งอีก นี่จ้ะ มันสิดินอยู่ประมาณนี้แหละเนี่ย นี่คือปลาเลี้ยงค่ะมัน ปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ นี่ค่ะ ปลาเลี้ยง บอน มีแต่เสียงปลาดินค่ะ เบิ่ง พูดอะ เบิ่งติละค่ะ พูดอะพูดอะ โอ้ย
ใครก็ได้พาเนี่ยไปฝั่งที่โคลน
อย่าลงไปครับ
ก็เนี่ยอยากกลับ
เดี๋ยวยาย นี่คือบ่อนี่คือเพิ่น บิดน้ำแล้วเนาะค่ะนี่เอาปลาไปขายแล้วแล้วก็สิ ตากบ่อแล้วเพิ่นก็จังสิเอาลงใหม่ค่ะ
โอ้
นี่ค่ะ นู่น
โอ้ยเนี่ย
โอ้
ยังมีอาการแพ้แล้วอ่ะ
นะ
กูตา
คุณยายก็สิพากลับไป
โอ้โอ้โอ้
อาจูเนียร์จบทริปก่อนลูก ค่ะเบิ้งเขาตัวนะงาม ค่ะ
Make sure to like and subscribe and put the notification on. Make sure to share with your friends and family. Make sure to Down below.
เรามาที่ไหนครับ
Yarek
อืม
Yarek Farm.
อืมยาเล็กฟาร์ม
Look at the wind. Wind.
เอาใส่ดิใส่ดิ
Windsock.
ใส่ดิยายจะถ่ายรูปให้
Okay. Oh my God.
ดีๆครับปึ๊บปึ๊บ โอเค ยืน โอเคทำหน้าดีๆ โอเคค่ะ คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวคุณยายก็สิไปเบิ่งผักมันนี้ในสวนค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณยายในเด้อค่ะเด้อ กดติดตามช่องคุณยายกับหลานๆด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า